สบายดีอีกรอบจ้าท่านผู้ชม
โอ้ยบ่สุกเลย
มาฮอดเถียงนาแล้วกะ บีเอาโลดต่วน อีนี่มันอยู่เมือง บ่ต้องให้มันดอก ให้แต่อีจองกับอาเอาเมือคนละเคิ่ง แล้วก็เหลือโตหนึ่งกูก็สิไว้แบ่งกับมึง อีนี่มันอยู่ในเมือง มันมีปิ้งไก่อยู่ดอก <laughs> มันกินแกงเห็ด ไปเก็บเห็ดมาเรียบร้อยพี่น้องจ้า เฮ้ยต่วน เป็นจั่งใดเฮ้ย หลกกล้า
สวัสดีพี่น้อง จนเหยาพี่น้อง แขนจนอันนี้ ครั้งแรก
ไก่เอ้ย
เพิ่นให้เอื้อยมัด 3 บาท เพิ่นอีโตนเอื้อย
มึงได้คู่ 6 บาท เออ มึงได้ 100 มัด มึงได้เงิน 300 บาท โอ้ ดีใจนำเฮ้ย ขอบใจหมอหลายๆ
ต่วนนี่แหละเพิ่นว่า
เออ ขอบใจหมอหลายๆ ที่สงสารคนแข้วว่อง
ขอบใจเธอเลยเด้ ฝนตกโทรมาใหม่เด้อว่
ะ อีเอื้อยลงมาบ่ได้แนวฝาก ซื้อน้ำเลี้ยงเฮาเด้อคุณอาว่าซั่น เออ ได้ ได้ว่ะ สิได้หยัง อาได้แต่โตกับหัวใจมาก็ดีแล้วว่ะ มากอกฮีดให้กูแน่ต่วน
กินอันหยังนำอาก็เพิ่นว่า
มากอกใส่ให้กูแน่
มาแล้วเพิ่นบ่ได้กินหยังบ่สู
<laughs> ได้ต่างให้คู่หนึ่งกับเสื้อชุดหนึ่ง
ลูกก็หากินนำอาก็เพิ่นว่า
ได้หยัง ได้แคนตาลูปมากะเน่าหน่วยหนึ่ง กะให้ยายให้ผู้ละหน่วยละหน่วยน่ะ
เดี๋ยวแม่เอาเมือให้พ่อเจ้า
กะยายให้มึงหน่วยหนึ่ง อีดำหน่วยหนึ่ง กูหน่วยหนึ่ง กูน่ะสองหน่วย แต่หน่วยหนึ่งน่ะเน่า บักน้อมผ่าน่ะเน่าเป๊ะ
ๆ ดี แต่บักหำ
เอาใส่ถุงยางมาสู่ไอ้วันกินโลด
เอาเลย
เฮ้ย มันติดแล้วกะ หาได้ไปแกงเอาเห็ดน่ะต่วน เหยาะมาสู่ไอ้วันกิน
น้องหน้ามันสู้เอาลูกกะบ่ทัน
โอ้ย บักหอม เรียบร้อย เบิ่งอาหารมาดูหา ป้า
ป้าให้มันเล่นโลด ให้เราขอจัดการ
พ่อเฒ่ามึงก็บ่ได้กวยออก เดี๋ยวจะให้พ่อเฒ่ามึงกวยออกก่อน
ไล่ไก่
ของแนวคนบ่มีลูกน้อยนะสู ยาก มันก็บ่ได้กวยออกแล้ว
มันเฒ่าปุ๊บ
มีนา โอ้ย
อาบน้ำจั่งพามันเมือ
สูมากอกฮีดให้กูแน่นะสู โอ้ย คันแข้วเด้
มันสูง
ร้อยนั่น ร้อยนั่นจื่อ หากกูน่ะเฮาบ่จื่อ
เพิ่นจื่อร้อย
ร้อย สี่แบบ หลุด หลุด ได้แต่วิตามินมาฝากบ่าวไก่ก็ได้ วิตามินก็กล่องละ 200 พุ้น
วิตามินก็แบ่งกับ
คุณพี่ คุณพี่คนสวยเพิ่นซื้อให้
ใช้ร้อยนะลูก ใช้ร้อย
แบ่งให้มีนานี่ มันเอาเมือกินแล้วมันกินข้าวอีนี่ว่ะ
บายคนมา
กินจนขี้คร้านป้อน
ไม่ เดี๋ยวกิน
สัว
มันบ่สุกลูกหล่าอย่ากิน กินแต่หนังมันน่ะเด้
เอาสีเอาแต่หนังมันน่ะร้อย
หนังมันน่ะสุกอยู่ เดี๋ยวอันแกงเห็ดสุกแม่อุ่นไว้ให้กินมื้อแลงอีก เสียงหยังสู พ่อมึงเอ้ยกินข้าว เครื่อง สิไปซักเครื่องอีกมื้อแลงพุ้นละ เครื่องถุงหนึ่งโตนุ่งแล้วบ่ทันได้ปั่น เออ หลุด เห็ดกะได้หลายเติบเด้อพี่น้องเอ้ย บ่เฮ้ย บ้านมึงนำบ่ทันได้กล้าบ่ หรือจั่งใดต่วน
กูได้ กูบ่ได้
หากยาวแล้วบ่
บ้านน้อย โอ้ย เขาดำหลาย ฝนตกมา
บ่
เขาละกล้าหลายอยู่เนาะ หารับจ้างแล้วกูก็พอได้เงินใช้ มีเงินใช้
แนวมันเฮ้ย นี่เด้พี่น้องเอ้ย เห็ด โอ้ โพดมาบักหลายๆ เลยพี่น้อง
เอาของเก่า
ตักได้สองถ้วยสามถ้วยบ่ได้นี่
เอา กูผู้เดียวหนึ่งเลยของหมอ
ดำ เขาดำได้จักไฮ่แล้วสะจอง
สิไปลกกล้ากูเลินอยู่ว่ะ
บ่จอง เขารวมดำได้จักไฮ่รวมเบิด
กกอันนั้นก็ได้เก้า นู่นกกม่วง
อันนั้นผักอีตู่กับผักส้มพอดีพี่น้อง เก็บจากสวนสดๆ
ยังแต่ตะกร้า
ขี้เถ้าพ่อมึงก็บอกอันกล้วยใส่อันนั้นเนาะ
กะบ่ได้ลุกเนี่ย
เหี่ยวเลยเด้ฮะ
ปีนี้นะ
กะมันลุกง่ายๆ
บ่ โอ้ย กะน้อยธรรมดาเลย
โอ้ย กะน้อยนี่เสียเดือนปลายเลย
โอ้ย อีหยังล่ะชู
<laughs> จองเอาไปล้างมาจอง มือนะ เอาส่งมันนะเสร็จแผ่นนะ
เช็ดมือ ไปล้างมือ
เอาไว้ไปเปือบสูโปะโปะตะกี้นี่ จะมาถือ <laughs> โอ้โหย ไก่ มึงก็บ่ได้สนใจบ่ไก่ ไก่ นี่ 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 ลงมา มาเกือกขี้ต้มเร็วๆ เฮ้ย เอา อยากลงสู อยากลง เด็กน้อยกับขี้ตมเป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นเรื่องธรรมดา เสียใจค่ะ เออ เสียใจค่ะ เออ เออ ขวักเอา ขวักเอา เออ ขวักเอา ขวักเอาน้อง ไวๆ เออ
เอาจับขึ้นมาเฮ้ย
เอาไป ไป เอาไป ไปอาบน้ำ แมวมันยังฮู้จักเต้นขวบน้ำ
เจ้าเขาปล่อยให้มันเล่น
ได้แนวฮองประตูมา คุณพี่คนสวยซื้อให้พี่น้องจ้า เอื้อยเพิ่นเห็นแมงงอดเข้าเฮือน เออ เก็บแล้วก็ตัดแล้วก็บ่เก็บเนาะ แกงเห็ดแหละพี่น้อง ใส่แป้งนัว อุ้ย กูใส่น้ำหลายโพดนี่เอ้ย แกงเห็ดอะปวกไก่น้อยเฒ่าพี่น้องเอ้ย ให้เจ๊ตวนถาเอากับบ่ถาเมือแหละ ได้อัน ค่าลกกาอัน 300 บาท ได้ 100 มัด แล้วก็ได้หมากไม้ กับได้อิหยัง ได้เกิบให้คู่หนึ่ง เกิบกับเกิบมัน เกิบตัวคู่ตัวเฮาถือหั้นเด้พี่น้องจ้า ตัวเอื้อยเพิ่นเอาให้เฮานะ เพิ่นเอาขอเอาแล้วก็ให้เพิ่นซะ บ่มีเกิบใส่ ลกการับจ้าง พอได้ค่าน้ำมันว่าซั่น พอได้ค่าน้ำมันดำนา แกงเห็ด เอามันเซิงๆ นี่ติเนาะ มันเหี่ยได้นั่นน่ะ เอามันจุกเขิงกลางนี่ ตักให้เขาเมือพี่น้อง แกงเห็ดปวก เจ๊ตวนกับเมือเลย ถากับบ่ถา ดีใจแฮง ได้ของขวัญจากน้องสาวเมือแหละ เจ๊ดำก็ได้คือกันพี่น้องจ้า เจ๊ดำก็ได้ของขวัญจากคุณพี่เพิ่นฝากมาให้กับน้องแคท คนละหนึ่งใบ ขอบคุณคุณพี่หลายๆไปเฮ็ดซะก่อนเฮ้ยเขาจังสิข้างบ่เข้า
เราฮู้แล้ว เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดข้างแล้วเขา จะต้องกระยาเขา
ไปย่างกุ้งเจ้า เขาสิข้างบ่เข้ากุ้งมันสิอนากร
ใช่นี่
พูนอยู่ งุ่มอยู่ ป้าคือเจ็บท้องแห้งแต่ว่า ย่อของหนักก็เจ็บ อันนั้นนะปูน่ะอุ่นคือกันเอายางออกก่อนเด้อคันสิอุ่นนะ
ข่อยอุ่นแล้วบ่อุ่นเขาได้สิกิน
ปูน่ะ พอดีบ่อุ้ยกูก็ซื้อเป็นอยู่ซะเนาะ เออเจ้าว่าอันแต่ว่าสูตรมีหน้าน่ะสิใหญ่กว่าสูตรอันลูกอัน น้องต้นพี่น้องจ๋าแต่ว่าลูกน้องต้นน่ะ มันสิใหญ่กว่าอีมีหน้าแล้ว <laughs> กูยานมันบ่พอดีอยู่ อุ้ยหายแล้วหายแล้ว โอ้ย ได้ใส่สูทงามแท้วะ อาโกย เป็นตาซัง มันแม่นบ่นี่ส่งมันนี่กูว่าบ่แม่นสูตรของบักต้นซะบ่
บ่แม่นนะ
เออแม่นเนาะ ไปเมื่อค่ำแล้ว4 โมงกว่าแล้วเพื่อฮอด สุดเมื่อทางใดชีวิตนอน
บ๊ายบายก็บ๊ายบาย
หรือสิทากินอันนี้บ่
จุ๊บก่อน จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ไปกินได้กุ้ง ไปเถอะ
ห่อให้อยู่ ห่อให้อยู่เจ๊ตวนก็ห่อให้อยู่ แบ่งกันกินทุกอย่างมีหยังก็ได้ ยังแต่เจ๊ดำบ่ได้กินมันบ่ลงมา
เมาเด้
<laughs> มันเมา มันบ่ลงมาหาเฮาก็เมื่อยยังบ่ทัน มีแฮงย่างไปทางใดพี่น้องเอ้ยไปเก็บเห็ดมาแล้วก็ แกงสุรานแล้วก็เอาเมื่อเลย เพีย นั่งมาละรถ จังสิข้างหม้อข้าวเจ้าเฮ็ดแล้วข้อยสิข้างหม้อข้าว โอ้ยของโปรดพอดีแท็ก
สำบายดีเด้อพี่น้องขอบคุณพี่หลายๆ
มักพริกดิบก็บ่มีเสียจีนเฮ็ดน้ำจิ้มให้กินก็ได้
ที่ห่อมาอันนี้มาของแซ่บมาฝาก
โอ้ยเฮ็ดให้น้องตะอึตะแอะ
เอามาดู
เอาหยัง เฮ็ดให้น้องตะอึตะแอะ
ขอบคุณพี่หลายๆที่อยู่ดีมีแห้งพี่
ย่านน้องนุ่งลูกหลานบ่ได้กิน มาแล้วก็
ให้รวยขึ้นกว่าเก่าเด้
สิมาเสื่องกินผู้เดียวก็กินบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
อ ได้เสื่องแล้วท่านคอยได้สิว่าท่านหายป้าแล้วก็ยังอีกคนนึง
<laughs>
คอยนะเมื่อคนกี่ที่แล้วกัน
แม่นบ่ เจ้าคือขี้ถี่ข่อยแท้ซะ
ใจ ใจคอยนะ เห็นผู้หนึ่ง
บ่ม่อนคิดฮอดแม่อยู่ลูกโอ้ยบ่แม่นอีทอง คิดฮอดแม่อยู่บ่ลูก
เห็นผู้หนึ่งได้ก็ยังผู้หนึ่ง้
โอ ย คิดฮอดแม่อยู่บ่ หึชูน่ะจะน้อยจะจ่อยชูน่ะ ไปเห็นอยู่พุ่นน่ะ8 9โตมีแต่โตใหญ่ๆอีรวยๆ
เอามาดูเอามาใหม่ดู
อันนี้อีทองอันนี้นะหึ
มาใหม่เบิ่งกล้าเด้ออีน่ะเด้อ
บักม่อนเป็นกระปุกนะอย่างแหมๆในเท้า
นะแซ่บ
โอ้ย
สิละจ้ะ
ตัวอ้อกระปูนะเอามาใส่ถ้วยนะ
อ๋อพี่น้อง
กระปู4โต
เบิ่ง โลละ400กว่าบาทพู้นนะ
ให้ โลละ250 300ถ้าอยู่ลาวเฮา400
400
400-500พู้นแหละ แต่ว่าอัน ได้มาสี่โต
150 บาท
บ้า
อันนั้น
สองสาม
200
300 กว่าบาท
250
โตน้อย อันนี้มันโตใหญ่โล 300 กว่าบาท
มี ข้างก่อนบ่
เออ ให้อันนี้ก็สามหรือสี่โตนี่แหละ ให้จุต่วนก็
โตใด
สามสี่โตกุ้ง
อันนี้ละ
กุ้งนั่น ปูในตัวอีต่วนโตหนึ่ง อีนี่โตหนึ่ง ว่าสิให้อีดำโตหนึ่งมันบ่ลงมา บ่ต้องให้หัวมันกิน <laughs> กินคือเก่าพี่น้องเอ้ย พ่อดีเทคกินบ่เบิดดอก เฮาบ่ได้กินนำเพิ่น เฮาสิกินแกงเห็ดปวกเฮา
โอ้ย เราได้กินดูๆ อยู่ดอก
มื้อน่ะก็
บ่ลืมดอก
ซื้อไปให้กินเด้ กินลื่นส่ำนี้ก็บ่ว่าหยังติเนาะ พี่น้องก็ได้ เอฟซีก็ได้เนาะ <laughs> หากได้กินอยู่ดอก คันมันลงมาหรือจั่งใด ให้อีลอยไปส่งให้หรือจั่งใด
เจ้าสิขึ้นอยู่มื้อแลง สิลงมาแนวใด
ขึ้นไปหยัง ขอหายพอแฮง
หายแล้ว อ้าว
หายแล้ว
ไวแท้วะ
โดย บ่ได้ยากแล้ว หายแล้ว ผู้ละใบยังวะ ขอให้พี่คนสวยเจริญรุ่งเรืองเด้อ ให้ร่ำให้รวยเด้อ เอื้อยเอ้ย เจ็บไข้ได้พยาธิก็บ่ให้มาใกล้ ให้หนีไปไกลๆ ความเจ็บความไข้นะ มีแต่ความร่ำความรวย สู่ครอบครัวเอื้อย เอฟซีทุกคนคือกันเด้อ พู้นน่ะ ที่คอยเป็นกำลังใจ คอยเบิ่งคอยแยง คอยกดไลค์กดแชร์ ถืกใจพ่อดีเทคพี่น้องเอ้ย โดนๆ ได้กินกุ้ง ก็กินอยู่พุ้นก็ โอ้ย คิดฮอดจะจ้อยได้ แม่นสิบ่คิดฮอด
แม่นบ่
แม่นเอฟซีก็แม่น เอ้ย ไม่คิดถึงพ่อดีเทคเหรอ โอ้ย สั่งว่าเนาะพี่น้อง ห้องแม่นบ่ได้ไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปก็กลับมา บ่แม่นว่าสิไปเฮิงไปเยิง แม่นอยู่ ยามไฮ่ยามนาก็มันยาก อดเอานี่แหละ โอกาสอันมันหายากเลยเนาะพี่น้อง สิได้ไปหั้นนะ บ่แม่นเว้า
บ่ พี่เพิ่นก็จะให้ไป
พี่เพิ่นอยากให้ไปแต่เฮิงแล้ว ผัดติดเวียกติดธุระ เขาจะให้เฮาไปแต่เดือน 5 พุ้น เดือนเมษาพุ้น ติดธุระ เอื้อยเพิ่นติดธุระ นัดกันว่าสิไปเดือน
ลูกสาวว่าบ่คิดฮอดพ่อ บ่เห็นพ่อ
พฤษภา
แล่นกอดพ่อปั๊บเลย
พฤษภา
จักมาตอนใด
สิไปแต่เดือนพฤษภา ก่อนเดือนเมษา
ข้อยโลดแนมหาอยู่ เอ้า
เจ้าอยู่ไสซะ
เอ้า อยู่ในหัวรถ ข้อยสิย่างไปเอากระเป๋า
อ้าว
ซุเจ้าไปอยู่ทางใด
ก็ลงแต่อยู่เทิงรถ เขาเอากระเป๋าลงก่อน
เออ ข้อยย่างอยู่ในหัวรถ ข้อยก็ย่างไป สิย่างไปเอากระเป๋า รถก็ออกมา มันอยากตำข้อยนะ ข้อยก็เลี้ยวมาทางนั้น อีแม่อีร้อยมันแล่นมาทางใด มากอดข้อยปั๊บเลย อ้าว
<laughs> ข้อยบ่ได้เห็นเจ้าใด
ข้อยแนมหา
ของข้อยเมาตั้งแต่ย่อกระเป๋า ย่อกระเป๋าจนเจ็บท้อง
อ้าว ข้อยว่าแม่กับลูก
เอาแหมแหม
แนมบ่เห็น
กินกันอย่างแบบบ่ใส่ผ้าโตก
มา
ผ้าโตกมีพี่น้องเอ้ย หักอันนั้นเอ้ย
ຂອບໃຈພີ່ຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງ ທີ່ໄດ້ກິນອັນຝາກອັນນີ້ມາໃຫ້
ໃຫ້ພອນເອື້ອຍແນ່ ໃຫ້ພອນປ້າແນ່
ຢູ່ດີມີແຮງເນາະ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າສູ່ມີເນາະ ໃຫ້ລ່ຳໆລວຍໆ ເຮັງໆ
ສາທຸ
ລວຍແລ້ວກໍໃຫ້ລວຍຂຶ້ນກວ່າເກົ່າ
ແມ່ນ ໃຫ້ໝັ້ນໃຫ້ຍືນ ກຳລັງຄ້າງໝໍ້ເຂົ້າພີ່ນ້ອງຈ້າ ອຸ່ນເຂົ້າເຢັນ กินกับแกงเห็ดปวกนั่นแหละ เห็ดปวกไก่น้อยเนาะ
ป้าคนงามเด้อพี่น้อง ป้าคนสวย
โอ้ย ทั้งสวยทั้งใจดี เฮ้ย เจ้าฮู้บ่ เพื่อนบ้านลาวแถวนั้น ลาวว่าข่อยน่ะเป็นเอื้อยลาว เพื่อนบ้านลาวน่ะ พี่สาวมาหา <laughs> พากันหัวกับลาว พี่สาวมาหาอันเธอเหรอ
ใช่
น้อง พี่น้อยว่า
น้องทำไมแก่จังวะ น้องมันอยู่บ้านนอกเนาะ
บ่ เฮาคนใหญ่แล้วคือเฒ่า พี่น้อง ลาวคนแบบสวยหุ่นดี เอางัวเฮาเข้าคอกนะเฮ้ย สวยหุ่นดี บ่มีวันเฒ่าพี่น้องเอ้ย ขอให้เพิ่นอายุยืนยาวมั่นพันปีอย่าได้ลา จักสิขอบคุณจั่งใดแหละพี่น้องเอ้ย มีแต่คำขอบคุณ บ่ฮู้สิขอบคุณจั่งใดพุ้นละ <coughs> ยุงมีบ่ในรถโดยสารนี่
เฮามาแล้วเฮาย่างเลยนะ
ก็ย่างอีกแหละเนาะ เว้า
เลย
อยากกินนำลูกนำพ่อกินโลด
เอาแล้ว
พายุพุ่นน่ะบ่อยาก
อยาก มันเห็นหลาย
เห็นหลายอิ่ม อิหยังในคอน่ะลูก ออกหน่อยติลูก ในขมับน่ะ หากบุญมีโอกาสหน้าสิได้พ้อกันอีก เอื้อยเพิ่นก็สิมาเที่ยวอยู่ จักยามใด หาโอกาสพุ้นแหละ ลูกชายว่างงาน
มิว หยุด
น้ำจิ้มก็แช่ตู้เย็นไว้แต่พุ้นพี่น้อง ยังกินได้อยู่เนาะ กำลังอัน หม้อข้าวกำลังฉี่
จ่งไว้เจ๊ดำเนี่ยได้เลยนะพี่น้อง
จ่งไว้เจ๊ดำนำ
เจ๊ต่วนกินเบิด
คันสิให้กินผู้หนึ่งเพิ่นยังผู้หนึ่ง พี่น้องเอ้ย ลูกหลานก็ได้ ปันกันกิน ตัวหนึ่งก็หักครึ่งพี่น้องเอ้ย
พ่อดีแท็กบ่แม่นคนขี้ถี่เด้อ
ข้อยขี้ถี่เด้อ
เจ้าเนาะ
ขี้ดุ เข้าห้องน้ำจักหน่อยเข้า จักหน่อยเข้า <laughs> ขี้ถี่ กินพี่น้อง กินอะไรกันอันนั้น
ขี้ดุ
ขี้ดุขี้บ่อย โอ้ย ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มาสิจัดการพ่อดีแท็กพี่น้อง สิให้ถางป่า แถวข้างฮั้วมันฮกอะ หุ่นมันขึ้น ต้นหญ้าคิวนั่น หญ้าก็ไว้ให้งัวเฮากินเนาะ หญ้าคิวปันงัวสิกิน แซ่บๆ พี่น้องจ้า อยาก กฐินก็บ่อยากมาบ่ หน้างออยู่เมื่อคืนนี่กะ
โอ้ย อยากมาแหละ มาเห็นพ่อ มาเห็นว่าสิ โดดกอดแล้ว
อีลอยคือเห็นพ่อไวแท้ แม่คือบ่เห็น
เฮากำลังแนมหาเจ้า ไปเห็นเสื้อสีคืออีพ่อ เฮาไปใกล้ๆ ไปใกล้ๆ อะ แล้วหันข้าง แล้วเฮากะจื่อ
ไผ เจ้าขวมมาทางเหนือนะเฮ้ย
อุ้ย
ข้อยอยู่ในหน้ารถ
บ่ เจ้า เขาคือให้ขวมมาซะ ตำรวจ
โอ้ย ข้อยย่างไปโลดเขาก็แนมเบิ่งแซวๆ
ตำรวจ
ข้อยก็บ่ได้สน ข้อยก็ไปแล้ว
สิว่าบักผีบ้าทางใดเนาะ สิว่า เขาสิว่าแหละเนาะ
มันคือบ่เอาอันวีซ่ามาให้ เขาสิว่า หลายคนเขาก็แนมอยู่ เขาย่างรูดๆ ก็เฮ้ย
<laughs>
ย่างกลับไปกลับมาอยู่ แล้วนี่แล้วข้อยไปตะกี้เขาเอ็ก
มาฮอดแล้วก็แบตเบิดท่านผู้ชมเอ้ย แบตเบิด แล้วก็มาเสียบแบต มาเสียบแล้วก็เที่ยวถ่ายเอาเทื่อละน้อยเนาะ ถ่ายลงคลิปมาเด้พี่น้อง แล้วก็มานั่งลงคลิป ของแนวแบตน่ะเหลือ โอ้ย เหลือ 8% อะไร
มันอยู่ใน เสียงงัว
ว่ามันอยู่ในบ่ได้ไปเบิ่ง
มาข้อยก็ถ่ายคลิปเฉย
<laughs>
ลอยยังแล้ว เขามาถ่าย ถ่ายฮู้จักแล้วเขา